สวัสดีค่ะแม่นิวนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ ลูกชายของแม่นิวนะคะ ก็คือนี่เลยน้องในตัสนะคะ อายุ 2 ขวบกว่าค่ะ น้องในตัสนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักสดใสร่าเริงนะคะ แต่น้องนะคะมีรูปร่างที่ค่อนข้างเล็ก แล้วก็มีน้ำหนักน้อยกว่ามาตรฐานของวัยนี้ค่ะ
ก็
และน้องนะคะก็มีปัญหาเรื่องการกินค่ะ น้องเป็นคนที่กินยากมาก กินอะไรนะคะ ก็จะบอกว่าไม่ชอบกินน้อยชอบอมข้าวค่ะ บางครั้งนะคะ น้องก็ไม่ยอมกินเลย และน้องนะคะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายที่ลำบากค่ะ ปัญหาที่ลูกนะคะ กินยากทำให้แม่นิวนะคะ ค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็กังวลเป็นอย่างมากค่ะ กลัวว่าลูกชายของแม่ค่ะ จะขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และพัฒนาการนะคะ แม่นิวนะคะ จึงพยายามมองหาวิธีในการแก้ปัญหาที่ลูกกินยากอยู่ตลอดเวลาค่ะ แม่นิวนะคะ มีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาลูกกินยากมากจริง ๆ เลยนะคะ บางครั้งนะคะ เครียดจนนอนไม่หลับ